สวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้อยู่กับซูซี่ในช่อง Suzy เอซิ่งสล็อตกันนะจ๊ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ซูซี่กันด้วยนะคำเตือนสำหรับเด็กๆอายุต่ำกว่าสิบแปดปีและผู้ที่มีภาระทางการเงินไม่แนะนำให้ทำตามกันนะจ๊ะมาวันนี้มาอยู่กับซูซี่ในเกม Rooster Rumble นะหรือว่าไก่แจ้คึกคะนองโอ้โหมาชื่อ ชื่อก็ต้องคึกแล้วนะเออโอ้โหเรามาในทุนห้าร้อยบาทนะวันนี้โอ้โหมาดูซิว่าวันนี้ไก่แจ้เขาจะเป็นยังไงนะเออเรามาพร้อม โบนัสไทม์ นะทุกคนโอ้โหมา bet ยี่สิบเลยวันนี้ มีทุนเยอะหน่อยก็จัด bet หนักๆเลยโอ้โหซูซี่สายทบอยู่แล้วมาหมุน auto ไปเลยสิบครั้งมา โบะเขาให้หนึ่งทีนี่โอ้โหมาเอ้ยโอ้โหมาโอ้โหมาไก่ขาวมาตั้งแต่ โอ้โหดอกแรกดอกแรกเป็นไงเป็นไง โอ้โหดู เออโอ้โหเป็นไงเรามาพร้อม โบนัสไทม์ มาทุกคนโอ้โห โอ้โห โบนัสไทม์ มาแต่แบบโอ้โห ปังไม่ไหวนะแบบนี้นะได้มา หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด บาทโอ้โห โบนัสไทม์ มาโคตรแม่นนะเออที่นี่นะ โอ้โหการันตีจากคนในกลุ่มนะจ๊ะใครสนใจ โบนัสไทม์ กดลิงก์ใต้คลิปตามมาเลยโอ้โหอยากบึ้มบ้าแบบนี้เอามาเอ้ยเอา free game ก็ไม่มาว่ะ เออโอ้โหมา มาโอ้โหบอกเลยที่นี่นะ โบนัสไทม์ แม่นจริงๆ เฮ้ยโอ้โหแต่เงียบเลยนะมาดอกเดียวแล้วเงียบเลยนะ เออมาขออีกสักสิบหมุนสิ เออเป็นยังไงโบะเข้าให้หนึ่งทีนี่ เฮ้ย โอ้โหสองบาท เออมา มาเอ้ยโอ้โหมาหลายแล้วหลายแล้วอุ้ยโอ้โหชนยับชนยับนี่ไก่ชนกันยับนี่ โบะเข้าให้นี่โอ้โหพันหกว่ะ เฮ้ยโอ้โหใช้ได้นะดอกนี้นะเออโอ้โห รางวัล super mega ได้มา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ บาทโอ้โหเป็นไงเออบอกแล้ว โบนัสไทม์ ที่นี่โคตรแม่น เออมา มา เฮ้ยโอ้โหอย่างเงียบดิโอ้โหชมกี่ชมที่ ชม ชมตอนไหนเงียบตอนนั้นทุกที โอ้โห อย่าทำเสียชื่อเด้อ เออมา เอาเบ็ดสักหน่อย แปดสิบบาท มาแปดสิบบาทอุ้ยสิบหมุนแปดร้อยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ไปเออมา หมุนไปหมุนออโต้ไปเลยสิบครั้งมา ขี้เกียจกดเองเออ โอ้โหมา ส่วนใหญ่สูตร bet auto ก็ใช้ได้อยู่นะเออมา โอ้โหเงียบว่ะ เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหล โอ้โหไก่กลับไปนอนแล้วหรือเปล่าเอ้ยโอ้โหมาแล้วสองร้อยแปดสิบแปดบาท เฮ้ยโอ้โหมามาไหลไหลยาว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 เออโอ้โหชนเข้าไปอีกโบ๊ะเข้าให้นี่ โอ้โหมาเรียบร้อยแบบนี้เออรางวัลก้อนโตได้มา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด บาท เออบอกแล้วนะ โบนัสไทม์ที่นี่โคตรปังเออใครสนใจโบนัสไทม์กดลิงก์ใต้คลิปตามมาเลยนะ มา จัดยาวๆดีกว่ามาสามสิบหมุน เออโอ้โหมา โบ๊ะเข้าให้หนึ่งที เออไปอีกไปอีก โอ้โหไปอีกเอ้ยโอ้โหมาเอ้ย โอ้โหมาดอกนี้ เฮ้ยโอ้โหมาไปไปโอ้โหดอกนี้ได้เท่าไหร่เออรางวัลก้อนโตได้มา สองพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนี่โอ้โหบอกแล้วโบนัสไทม์ที่นี่โคตรแม่นเออการันตีจากคนในกลุ่มนะจ๊ะใครสนใจโบนัสไทม์กดลิงก์ใต้คลิปตามมาเลยนะโอ้โหจัดหนักจัดเต็ม จัดหนักจัดเต็มเอา เออโอ้โหมา เท่าไหร่ก็เอามาก่อนเฮ้ยโอ้โหสิบหกบาท โอ้โหสิบหกบาท bet spin ทีเดียวยังไม่ได้เลยอ่ะ เฮ้ยโอ้โหมาสองร้อยแปดบาท เฮ้ยโอ้โหอย่างเงียบดิอย่างเงียบดิ โอ้โหเสียราคาคุยหมดเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตื่นตื่น โอ้โหมา scatter มาไหม free game มาไหม โอ้โหมาไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้เงียบ เฮ้ยโอ้โหดู โอ้โหวางเวงไม่ไหวเอามา หล่นมาไหม โอ้โหเหลี่ยมเข้าก็ไม่มีนะดูดิเฮ้ยโอ้โห free game ไม่มาหลอกสองรอบแล้วนะสองรอบแล้วนะเฮ้ย โอ้โหเฮ้ยโอ้โหสามสิบหมุน โอ้โหหายวาร์ปหายวาร์ป โอ้เงียบเป็นเป่าสากฮัลโหลเอามาเฮ้ยโอ้โหอย่าหลอกนะ เออโอ้โหมาเรียบร้อยนี่ เออโอ้โหสั่งได้เหมือนสั่งได้เลยเฮ้ยเอามาหนึ่งดอกนี่ โอ้โหมา free game มาแล้วโอ้โหมาดูซิว่าวันนี้ free game เป็นยังไงจะฟรีเกลือหรือเปล่า เออมา โอ้โหอย่างเงียบนะอย่างเงียบนะ อย่างเงียบนะ เออมานี่โอ้โหร้อยยี่สิบแปดบาท โอ้โหอย่างเงียบเอ้ยโอ้โหดอกนี้สวยโอ้โหดอกนี้สวยนี่ เออมาหกร้อยเจ็ดสิบสอง เออไปอีกไปเอ้ยเก้าร้อยหกสิบเอามา free game มาอีกไหม มา scatter หล่นมาเพิ่มก็ได้เอา เฮ้ยโอ้โหไม่มาว่ะ มาเหลืออีกสามที เออมา เค หนึ่ง เจ หนึ่งเอา เออไปดิเอ้ยหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง โอ้โหมาได้มาสี่ร้อยแปดสิบนี่ดอกนี้โอ้โหมาหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาท โอ้โหมาไหลไหลไหลแล้ว โอ้โหมา โอ้โหดอกนี้สวยๆรางวัล mega ได้มา สามพันหกร้อยแปดสิบแปด บาทเป็นไงโอ้โหจะหนักจะเต็มนะเออมาอยู่นะ มาอยู่นะโอ้โห free game อุ้ยโอ้โหดอกนี้ สองพันหกร้อย เออโอ้โหรางวัลนี้รางวัลก้อนโตได้มา สองพันหกร้อยสี่สิบบาท โอ้โหมานะวันนี้ไก่มานะโอ้โหหมื่นกว่าบาทไปแล้วเออโอ้โห โอ้โหดู free game free game ได้มา แปดพันห้าร้อยหกสิบแปด บาทนะ โอ้โห bet แปดสิบนะทุกคน โอ้โหต้องปรับ bet เพิ่มสักหน่อยนี่ เออมา โอ้โหมา เออมาโอ้โหมา โอ้โหมา รางวัลก้อนโตได้มา สองพันสองร้อยแปดสิบ บาทนะเออโอ้โหมา เออโอ้โหอย่างเงียบอย่างเงียบไปอีกไปอีกโอ้โหอย่านิ่งนะอย่านิ่ง เฮ้ยโอ้โหดูดิ โอ้โหไก่ไม่เชื่อฟังนะเดี๋ยวไม่ให้กินข้าวเลย เออ จะกินไหมจะกินไหมข้าวเปลือกเลือกเลือกเลือกอ่ะเออโอ้โห มา bet สองร้อย หมุนมือดีกว่ามา ไปดิ เออเอาเงียบว่ะ เฮ้ย สามโอ้พอปรับ bet มึงเงียบเลยมึงเงียบเลย เฮ้ยโอ้โหสักโบะเออเอามา เฮ้ยโอ้โหมาดอกนี้เฮ้ยเอาไหลๆเออโอ้โหวายใหญ่เสียของ โอ้โหมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยโอ้โหดอกนี้ไหลยาวเอา free game มาไหม free game มาไหมจ๊ะ เอ้ยโอ้โหไม่มาว่ะ เออมาโอ้โหรางวัล mega ได้มา แปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะโอ้โหถือว่าโอเคอยู่นะวันนี้นะ โอ้โหได้เรื่องนี่ มาขอจัดอีกสักสิบหมุนมา bet สองร้อย เอ้ยเออมามา เอออย่างเงียบนั่นเออโอ้โหไก่ขาววันนี้ไก่ขาวมาดี เออไก่ขาวมาดีนะ เฮ้ยโอ้โหอย่างเงียบดิ โอ้โหเงียบแล้ว โอ้โหดู โอ้โหเงียบแล้ว โอ้โหสิบหมุน เออมามา โอ้โหสิบหมุนแจกมาสามสิบบาทฮัลโหลเออได้ก็ต้องรู้จักพอเสียก็ต้องรู้จักพักนะจ๊ะ เออโอ้โหขออีกสิบหมุนสิบหมุนสุดท้ายพอเลยเออโอ้โหความโลภนะ เออต้องมี limit กับตัวเองนะโอ้โหอยากบวกก็ต้องรู้จักแบบ เออน่ะ บวกก็ต้องรู้จักพอนะเสียก็ต้องรู้จักพักนะเออเอ้ยเอา free game มาไหม free game มาไหม มามาหยุดเอ้ยโอ้โหมา เฮ้ยโอ้โหนี่เออถ้าเมื่อกี้นี่ยอมแพ้ไปแล้วนี่คือแบบ free game ก็ไม่ได้เข้านะ เออแต่ไม่รู้ free game จะฟรีเกลือหรือเปล่าเอ้ยโอ้โหมาสองร้อย เออไปดิ สวยๆนะเฮ้ยโอ้โห bet สองร้อยนะอย่าเกลือนะอย่าเกลือนะ เออมา scatter สามตัวหมุนฟรีแปดครั้งนะเกมนี้นะ โอ้โหมา เฮ้ยโอ้มามาดอกแรกก็เอาเลยเอา โอ้มาสองร้อยยี่สิบแล้วก็เงียบ เฮ้ยเอา เออมาสามร้อยยี่สิบนี่เฮ้ยเออเออเออเอาโอ้โหมา นึกว่าจะไหลยาวๆไม่มาเว้ย เออมาสี่ร้อยแปดสิบเออมาเฮ้ยคูณสิบสอง คูณสิบสองขอสักดอก เออมานี่ โอ้โหสองพันสี่เอ้ยโอ้โหมาดอกนี้สวย โอ้โหมาเออโอ้โหดอกนี้ สวยๆนี่รางวัล super mega ได้มาหนึ่งพันแปด หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยบาทนี่โอ้โหเป็นไง เออโอ้โหได้เรื่องอยู่นะเฮ้ยโอ้โห free game มาหมื่นเก้า โอ้โหนี่ เออโอ้โหบวกบวกมาสี่หมื่น โอ้โหได้เรื่องนะวันนี้นะเออไก่นะเออถือว่าโอเคนะ โอ้โหถึงจะวืดบ้างอะไรบ้างก็มาอยู่นะเออ โอ้โหได้เรื่องนะใครสนใจโบนัสไทม์กดลิงก์ใต้คลิปตามมาเลยโอ้โหปังไม่ไหวนะเออยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ซูซี่กันด้วยนะจ๊ะโอ้โหปังไม่ไหวนะเดี๋ยวขอไปถอนก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย